แม่น้ำโขงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬจ้า หาดจะยาวมากนะคะ ปีนี้หาดไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันอยู่ไกลมาก และตรงนี้ปกติมันจะเป็นหาดนะคะ มันกลับไม่เป็นหาดเป็นน้ำนะคะ อยู่หลังดอนเนี่ย ปกติจะเป็นหาดลึกลงไปโน่นอีกประมาณเกือบ ห้าสิบหกสิบเมตรนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่เป็นหาด มันเป็นน้ำ เป็นร่องน้ำ มีนกแอ่นทุ่งเล็ก แล้วก็นกยางเปีย หญ้ากำลังขึ้น ฝนตก สองสามวันที่แล้ว ส่วนมุมเดิมที่เคยสำรวจ ตอนนี้มันลงไม่ได้นะคะ ถ้าลงได้ก็คือลงทางนี้แล้วก็เดินไปอีกประมาณสักสองกิโล สองถึงสามกิโลนะคะ นู่นเขากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ โอ้ ภาพย้อนแสง เครื่องจักรกำลังทำงานนะคะ รถแมคโคร รถสิบล้อนะคะ บึงกาฬจะได้แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ แต่เราก็จะสูญเสียพื้นที่นกแอ่นทุ่งเล็กทำรังวางไข่ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เดิมนะคะ แต่นกคงจะขยับมามุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้นะคะ กำลังหาทางลงหาดนะคะ ปีนี้ทั้งปีหาทางลงไม่ได้ ติด บริเวณก่อสร้างเกือบทั้งหมด แล้วพื้นที่ที่ไม่ติดการก่อสร้างมันก็เสี่ยงมากๆ เสี่ยงสำหรับคนขาไม่ดี กำลังมาหาทางลงแม่น้ำโขงนะคะ จุดนี้จะอยู่ที่แถบ อ่า มันจะเป็นจุดชมวิวฮักนะบึงกาฬเก่านะคะ ตอนนี้เขาทุบออกแล้ว อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เหมือนเป็นท่าลงเรือหรือเปล่า ว้าว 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 เราเห็นนกแล้ว นกยางกรอกพันธุ์จีน นก อะไรอีกตัวหนึ่งอะ ไกลจังเลย ตัวจิ๋วมองไม่ชัด โอ้ ตรงนี้น่าจะมีนกให้ดูเยอะนะคะ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นบ้านพักตำรวจน้ำนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬ ตำ- ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬนะคะ สิ้นสุด เขื่อนสิ้นสุดตรงนี้ แล้วก็จะเป็นห้วย ห้วยทาง นู่นเห็นไหมเสา เสาแดงๆ ขาวละ ขาวแดงนะ จะเป็นสิ้นสุดเขื่อนมุมนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปากห้วย แล้วก็จะ เริ่มไปเป็นเขื่อนมุ เอ่อ ฝั่งโน้นนะคะ บ้านนาเหนือบ้านพันลำต่อไป โอ้โอ้อยากสำรวจนกจังเลย นกแอ่น ว้าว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 อะไรนะ นกกระติด กระติดขี้หมู จะลงได้ไหมเนี่ย ลงไปแล้วมันก็ต้องลุยน้ำข้ามอีก